มาแล้ว Wuthering Waves กับ RICHMAN SHOP No1 เรื่องเติมเกม สามารถเติมเกม Wuthering Waves ได้แล้วที่ LINE RICHMAN SHOP ได้เลย และยังมีบริการเติมเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE RICHMAN SHOP เติมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน บริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกไว ผ่อนได้มีเงินคืน ต้องที่ RICHMAN SHOP เท่านั้น
เอาล่ะครับวันนี้ก็จะพูดถึงว่ารายได้เกมเนี่ยแบบลดฮวบขนาดนี้นี่หรือแบบรายได้มันดูน้อยมากๆเนี่ยเกมจะยังไปรอดอยู่หรือเปล่านะแล้วก็สาเหตุที่ว่าทำไมรายได้เกมเนี่ยถึงลดลงนะเป็นเพราะอะไรบ้างแล้วก็มาดูกันเลยนะคือก่อนอื่นนะผมต้องพูดก่อนนะว่าผมเนี่ยไม่ใช่ White Knight นะหรือว่าอัศวินขี่ม้าขาวของเกม Wuthering Waves นะคือผมก็ทำไปเรื่อยแหละผมแล้วก็ทำเกมที่ผมเล่นนะช่องของผมแล้วก็ถามว่าทำไมช่องของผมถึงไม่ทำเกมฝั่งมิโฮโยะบ้างจริงๆก็คือมีทำอยู่บ้างนะนิดนึงแต่คือแบบด้วยที่อัลกอริทึมอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ creator เนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆนะสำหรับเกมฝั่งมิโฮโยะเนี่ยก็เลยแบบ creator ตัวใหม่ๆหรือว่าแบบคนที่เพิ่งเริ่มทำเนี่ยมาทำของเกมฝั่งนั้นเนี่ยก็อาจจะแบบไม่ได้ดีขนาดนั้นนะก็อาจจะมีทำบ้างแหละนานๆทีแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือผมรู้สึกว่าเกมฝั่งมิโฮโยะก็คือแบบว่าในการเปิดกาชาครั้งหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างจะใช้เยอะนะผมรู้สึกว่ามันใช้เยอะมากแบบไม่สามารถที่จะแบบมารีวิวทุกตู้อะไรอย่างงี้ได้หรือว่าแบบเล่น2 ID แล้วแบบสลับตู้เว้นตู้อะไรเงี้ยค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากเลยนะสำหรับ ID ผมนะคือ ID ผมค่อนข้างจะเกลือนะผมขึ้นรูปให้ดูนะว่ามันเกลือขนาดไหนนะสำหรับเกมฝั่งมิโฮโยที่ผมเล่นนะก็ผมเล่นจะเป็นแบบรางดาวอะไรเงี้ยสตาร์เรลนะแล้วก็เป็น CCC นะที่เล่นอยู่ตอนนี้ก็เราก็กลับมาเข้าประเด็นหลักของคลิปนี้กันเลยนะนั่นก็คือเรื่องรายได้นะทำไมรายได้ถึงลดนะก็ผมเคยบอกไว้นะสักคลิปหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าคลิปไหนนะคือผมเคยบอกว่าช่วง 1.2 เนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงพัก patch นะแบบให้เราได้พักผ่อนเงี้ยไม่จำเป็นแบบต้องกดตัวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างเจ๋อจื่อเนี่ยผมเห็นหลายๆคนนะก็บอกว่าไม่ค่อยชอบดีไซน์ของเจ๋อจื่อเลยว่าน้องดูแบบเรียบง่ายอ่ะบอกไม่ถูกอ่ะมันดูแบบเรียบง่ายแบบไม่มีอะไรโดดเด่นอ่ะน้องดูจืดๆไปหน่อยนะสำหรับที่คนอื่นบอกนะส่วนสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าผมชอบดีไซน์ของเจ๋อจื่อนะผมค่อนข้างจะชอบดีไซน์ของเจ๋อจื่อส่วนคนอื่นที่ไม่ชอบเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าอะไรนะนอกจากนี้นะคือนอกจากเขาว่าแบบดีไซน์จืดๆอะไรเงี้ยก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมนะก็ใครถ้าเกิดที่ไม่ชอบอย่างเงี้ยก็สามารถมาคอมเมนต์บอกได้นะว่าทำไมถึงไม่ชอบดีไซน์ของเจ๋อจื่อนะแล้วก็คิดว่ารายได้เนี่ยน่าจะทรงๆประมาณนี้ไปอีกสักพักหนึ่งเลยแหละเพราะว่า1คือช่วง 1.2 ครึ่งหลังเนี่ยเชียงหลีหยาวเนี่ยก็จะแจกฟรีอีกนะก็ไม่รู้ว่าคนจะกดอาวุธเยอะแค่ไหนแต่ถึงจะกดอาวุธเยอะด้วยความที่ตัวละครเนี่ยไม่ใช่ตัวละครสิอาวุธอะไม่มีหลุด rate นะคืออาวุธเนี่ยก็คือแบบกดปุ๊บก็คือได้เลยอะไรเงี้ยไม่มีหลุด rate ก็อาจจะ รายได้ไม่ได้เพิ่มขนาดนั้นนะยกเว้นจะแบบมีคนอวยแบบปลดดาวอะไรเงี้ยโดนตกจากแบบ quest เนื้อเรื่องนะของเชียงหลีหยาวเนี่ยก็เป็นไปได้นะที่แบบอาจจะกดตัวแบบเพิ่มดาวอะไรเงี้ยสำหรับเชียงหลีหยาวนะแล้วก็ในส่วนของ 1.3 นะซึ่งเรารู้อยู่แล้วแหละว่าตัวที่จะมาเนี่ยมันคือ The Showkeeper นะซึ่งแบบตกได้หลายคนแหละผมรู้สึกว่าตัวนี้ตกได้หลายคนเลยแต่ไม่รู้ว่ายอดเติมเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอยู่หรือเปล่านะเพราะว่าถ้าเกิดคนแบบดองจาก 1.2 ไปแล้วเนี่ยแบบเจอจื่อไม่กดเชียงหลีหยาวตัวฟรีอาวุธอาจจะไม่กดใช้อาวุธตู้ถาวรอะไรอย่างนี้ก็อาจจะไม่ได้เติมเพิ่มแล้วก็อาจจะมีแบบเพชรเหลือค่อนข้างจะเยอะนะยกเว้นซะว่าจะมีแบบคนอวยแบบ C6 อะไรเงี้ยกดเติมเพื่อปลด C6 อาวุธ R5 อะไรก็อาจจะเป็นไปได้นะแต่อาวุธเนี่ยคิดว่าอาจจะไม่มี R5 นะอาจจะแบบอาวุธอาจจะแบบกดสัก1อะไรเงี้ยกดมาแค่1ก็พอเพราะอาวุธผมรู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นที่แบบ ต้องไปแบบปลดดาวขนาดนั้นน่ะแล้วก็จากข่าวลือนะคือเหมือนว่าจะมีตัว rerun นะ จะมีตัว rerun ก็คือตัวแรกเนี่ยจะเริ่มที่ 1.3 และตัว rerun เนี่ยมันไม่เหมือนเกมอื่นนะผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าPGR เนี่ยเป็นแบบไหนนะในการ rerun เพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นนะใครมีข้อมูลสามารถมาบอกได้นะ คือตัว rerun เนี่ยของเกม Wuthering Waves นะคือครึ่งแรกจะเป็นตัวแบบ The Showkeeper นะยกตัวอย่าง 1.3 และครึ่งหลังเนี่ยจะเป็นตัว rerun อย่างจีหยานนะซึ่งไม่ได้มาแค่แบบมาตัวใหม่นะคือมันมาแค่แบบจีหยานตัวเดียวเป็นอีกตู้หนึ่งเลยก็คือหมายความว่า1 patch เนี่ยอาจจะมีตัวใหม่แค่1ตัวนะแทนที่จะเป็น2ตัวซึ่งไม่รู้ว่าแบบนี้มันจะดีหรือเปล่านะคือแบบตัวมันก็ออกมาน้อยลงแต่ข้อดีคือคนที่แบบพลาดแบบตู้แรกๆไปเงี้ยแล้วอยากได้เงี้ยก็อาจจะแบบได้ไวขึ้นนะเพราะว่า rerun เนี่ยค่อนข้างมาไว แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งนั่นก็คือคนที่แบบ เล่นมาตั้งแต่ Day 1 เงี้ยแบบกดมาได้ทุกตัวแล้วแบบตัวทุกตัวที่อยากได้นะ ก็อาจจะแบบมีเวลาเก็บเพชรมากขึ้น เพราะว่า1 patch เนี่ยเราค่อนข้างการันตีนะว่าแจกประมาณเกือบๆ100 roll นะถ้าเกิดอ้างอิงจาก patch ก่อนๆนะก็สามารถที่จะแบบกดตัวหรือว่าถ้าเติมรายเดือนเติมเข้าไปนิดนึงอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบการันตีว่าได้ตัวใหม่แน่นอนทุก patch นะแบบ 100% นะก็อาจจะเป็นข้อดีนะอันนั้นแล้วส่วนที่ว่าเกมเนี่ยจะอยู่รอดหรือเปล่านะอันนี้ผมบอกเลยว่าผมไม่สามารถตอบได้ครับผมไม่ได้รู้เรื่องแบบ บัญชีรายรับรายจ่ายของบริษัทของKuro Gameนะไม่สามารถบอกได้นะและที่อยากจะบอกจริงๆนั่นก็คือรายได้ที่มาโชว์กันเนี่ยไม่เท่ากับกำไรนะรายได้กับกำไรเนี่ยมันแยกกันนะบางทีแบบรายได้เยอะแต่กำไรติดลบก็อาจจะเป็นไปได้นะอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงเกมไหนนะผมแค่แบบยกตัวอย่างเฉยๆแล้วก็อ้างอิงจากเพจ Wuthering Waves Unofficial นะบอกว่ารายได้จากเกม Wuthering Waves เนี่ยเฉพาะมือถือนะที่เปิดมา101วันเนี่ย มากกว่ารายได้ของบริษัทคุโระที่เปิดมา 2 ปีนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอันนี้จริงเท็จแค่ไหนนะผมก็เห็นข้อมูลมาอีกทีแต่คิดว่าก็อาจจะจริงเพราะว่า เพจนี้รู้สึกว่าน่าจะอยู่กับเกมคุโระเนี่ยมาตั้งแต่ PGR แล้วนะ อันนี้เท่าที่ผมรู้นะแล้วก็เคสนี้อาจจะคล้ายๆกับเกม Tower of Fantasy นะที่แบบรายได้ที่แบบมันต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะไม่รู้ว่าคนรู้จักกันไหมนะเกมนี้ก็ รายได้เนี่ยค่อนข้างจะต่ำมากๆเลยนะแบบต่ำคนคิดแบบเอ้ยบริษัทนี้จบแล้วฮอตต้าจบแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิดเราแบบไปเจาะลึกจริงๆอะไรเงี้ยเท่าที่รู้มานะข้อมูลนะที่แบบมีคนเข้าไปถามในบริษัทมานะคือรายได้ของเกม Tower of Fantasy เนี่ยที่มีอยู่ตอนนี้นะมันเพียงพอที่จะเลี้ยงพนักงานมากกว่า400ชีวิต พร้อมกับทำเกมใหม่อย่าง NTE ไปได้แบบสบายๆเลยนะก็อันนี้ผมเคยเขียนบทความไว้แล้วนะไว้ในเฟซนะสามารถเข้าไปอ่านกันได้นะผมเคยเขียนไว้แล้วแล้วก็สุดท้ายนี้คือผมจะบอกไว้เลยว่าเพจผมเนี่ยไม่สนับสนุนการแบบ ไปแบบกดขี่คนอื่นเอารายได้คนอื่นมากดขี่นะหรือว่าแบบถ้าเกิดมีคนด่ามาเช่นแบบฝั่งนู้นด่ามาอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปด่ากลับครับเราไม่ต้องไปทำอะไรครับเราก็อยู่นิ่งๆของเราไปครับเพราะว่าที่เขาด่าเขาอาจจะไปด่าแบบ ติ่งของฝั่งเราที่แบบเป็นติ่งแย่ๆนะเขาก็อาจจะด่าแบบนั้นนะเราไม่ได้ใส่ใจนะเราไม่ต้องไปใส่ใจนะเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราเราก็ปล่อยข้ามไปนะเราก็เล่นเกมของเราอย่างมีความสุขก็เพียงพอนะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย